โอเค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 แปลว่าใช้อะไรไม่ไ so ด้เลยเอ่า so ทั้งเสียงหัวาใจของมาจินกาวโอ้ย so bad don't speak um he's a bad ื e a h บอยบอนชาลีต่สาวทำอะไรกันอยู่นอนดึก why you sleep late everyday เลยพี่ไก่มะไปเที่ยวพัทยาเรือ อาชาลีเขาบอกว่าเขาอยากไปที่ฟาร์มพัทยาอยากไปที่จุลิปจริงจริงใช่โอเคชาลีใจชายวัวใจนะ Where are you? Where are you in your room? วัวใจใน心里 Who teach you? Who teach you? พูดที่จิวชาร์ลีไปกองไปไงเที่ยวพูดที่จิวไม่รู้เรื่องอลยดิ I don't <did> don understand I don't understand You don't <I> understand, understand. He see He see He in in people in in your heart ฉันอยู่ในใจคุณโอ้โหกวีมันสอนมึงเนี่ยบทกวีแบบว่ายุคกวี It's bad boy Yeah, Kevin Bad Boy, y e v a n Bad Boy, Bad. อืมว่าส่ี่นะไม่ไม่ได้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 อไม่ได้ไม่ด้ e he e e r m uh Charlie uh ล่าปีุ่นควร ลาวโป no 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 เสี don't speak don't speak กาวีกาวี no good teacher no good teacher เย่กาวี no no good กาวีเย่ก w e ี bad boy ก w e ี bad boy เกาวีเป็น bad boy เป็นคนไม่ดีอย่าอย่าไปฟังกาวีพูดกาวี bad boy กล mm ้องนี่เวลี่เวลี่ bad boy เลยกล้องอ่ะอ้าวแต่ผมมีครอบครัวที่อุดมสมบูรณ์ผมก็แค่มาชวนพวกคุณ มาเที่ยวมิงมาเจอกันไม่ใช่เจอกันแค่ในไอวอนอ่ะไอวอนอ่ะทิกตอกยูนิวอเวิร์สทิกตอกยูนิเวิร์สอ่ะยูแอนยูแอนยูอ่ะจีนออฟไทยแลนด์อ n d คูเรีแอนอินเดียแอนอังกฤษแอนวลอ่าไม่เข้าใจนะไม่เข้าใจโอ understand understand เข้าใจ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  we have the meeting ah uh, meeting mm. <Yeah. S 1> don't don't see ah h p a s, mm. <S t tiktoker y o understand u don't p a s t tiktoker yeah I want missing fan okay เข <All right. S 2> mm ้าใจเข้าใจเฉย yeah เข้าใจเนี <ke> ่ยน是年ยันเราเปิดไันี้หน่อยประมาณว่า บอกมาว่าชวนให้เชิด้พี่เชีเข้าใจว่ามันไม่ใช่ว่าพุดที่เชียวให้น้องมาคือแบบว่าเหมือนเราได้ชวนแล้วนะครับแล้วนอายจีนเดี๋ยวพี่พี่มาสาจีนก่อนต้องเพราะน้องก็ใจว่าเรากดดันให้น้องต้องมาอยากจะบอกเขาว่าเราชวนด้วยด้วยความเป็นมิตรมิตราชีพไม่ไม่ชีวิตอาชีพมิตรดีๆนี่แหละแต่ว่าเขาจะมาไม่มาอยู่ที่ความพอใจของเขาไม่ได้กดดันน้องเดี๋ยวเดี๋ยวจะเว้นเกส เวดมินิชชิงค uh, ําคุย okay, ันเวดมินิชอายเวนเกตคือแปลใช่ไหมคิงค่ะเวนเกตเทรนิชไทยค่ะ Thai people i l i k e to see คุยัน You speak You speak. s e a k นะย่าเจ้ Thai people will i k e to see คุย ah. mm. yeah. mm. mm ัน and ชิงค่ะอ่าอืมเวดมินิช Translate t a n l a t e เวดมิน Translate to Chinese to Chinese เวดมิ เดี๋ยวพี่เบลปแปลแป๊บเดียวคือเราชวนน้องให้น้องสบายใจถึงมาถ้าไม่สบายใจไม่เป็นไรเราค่อยไปเที่ยวอะไรของมึงเนี่ยมูุนนะก字幕组呢月亮月亮在น在月亮 Yes I wanna invite you guys to a meeting in Thailand n e t man อ๋ออ๋อ I know I know ข oh, ่าใจข่าใจข้าใจข้าใจข้าใจ but so many people we are so sad ฮะ so many so many many อะไรนะครับอืมครับตรงะโอเคเข้าใจเข้าใจอนไหนชาลี Yo, Please don't, don't, wow. uh. speak about mm. okay. oh, the yeah. yeah. Okay, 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 Who teach you? Uh. Uh, You 暗恋，sister。<laughs> you <laughs> 想邀请我姐姐来，因为这段时间没有一起约会了，所以我趁这个机会让大家见入。我没有给年轻人压力，我用心体贴。嗯嗯嗯，understand，OK。好的。 แค,ค่เพียงแค่เพียค่ยค่ยค่าพียงแค่เพี่ียงแค่เพียแเพียงแค่ p แค่เพงแค่พียงแคเพียงแ่เยเ <Wow. S 3> ค่เยงแคเีย่เพีค่เพีค่เพียงแค่เยค่เยง่งีีเยงแคีคเยคเีแ โอเคอ่านสตันอนอ๋อนีตันเซนมา Yes Hey ยั u ซิ s เต t e ์ยกอืมอตัวนีตันเซนมาอ่ะยานีตันนมาฉันเป็นคนที่เก็บตัวมากอ่า e n Yes I know ยอันจริงคุยอัน h e ซิสเ t อร์ o u งซิ i เตอร์นีตันเซนมาอืมจริง เป็นไพรเวทโซนนะฮะคุยอันเซฟแลเป็นไพรเวทโซนพี่ก้องก <Yeah. S 2> ้องตามผมนีตั้นเสรนมานีตั้นเสรนมาเฮ้ <laughs> hey. นีตั้เสรนมาม <laughs> ีตั้เสริมาหมอุ้ง <laughs> oh. เงียบเงียบเงียบกันหมดเลยเงียบกันหมดเลยแตวเล่นแซวเล่นแซวเล่นก็คือต้องให้ถ้าคนพร้อมค่อยเข้ามาเขาเขาคนเยอะคนเยอะแล้วเขินเขินนะต้องแบบว่าถ้าใครพร้อมเจอก็ค่อยมาเจอสนุกสนุกไว้มีโอกาสก็เดี๋ยวผมค่อยไปเจอสองคนก็ได้พี่ดชอชลีอ่าชลีเซ อ่อเมทตามเมตดามชีวอนอ่ะอีวอนอ่ะซีคุยันอแบบไพเรสนน n ไม่สบาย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 เจอภาษาอังกฤษเราก็ไม่ได้เก่งอ่ะแต่เราถ้าเป็นภาษาไทยเรามีคําที่มันน่าฟังกว่านี้ยอืมแต่มันก็ประมาณนั้นแหละน้องก็งงต่อไป พี่น้องเคอะไรกูดอะไรไปวะฮึฮึฮึวีตวีตเอ้ยดูโคตรเออืออารีฟังนี่นะที่มีเพลงที่แปลเป็นภาษาจีนบอกบอกบอกเขาบอกว่ามันกำลังโอเคอันเดอร์สเตนเพลงอะไรนะพี่เบลี่เพลงพบูตใจหมา์เขาบอกว่ามันกำลังดังในจีน

โซ oh, so no. hmm. นาลาอืมอืมียนนี้เจ๋งไหม Thank you พวกนี้บอกว่ากดดันโน้นกดดันส้นตีนอะไรเนี่ยพวกกูก็ถามไปๆน้องก็บอกแล้วว่าน้องกลัวคนเยอะพวกกูก็ไม่ได้บังคับน้องมาเป็นส้นตีนอะไรเป็นแม่อะไรที่กังใจเย็นเพียงกันมันเป็นส้นตีนครับคือนั่นเล่นก็คือถ้าวันนั้นใครได้เจอก็สนุกสนุกกันไป วัเดี๋ยวก็คือดีๆน้องมาน้องไม่มาก็คือไม่มาอย่ากดดันกดดันพ่อกดดันแม่มึงเหรอฮะไปลองเจนเย็นกันมม่่ดยตตาาไให้น้องก็ไปพักผ่อนกันใช่ใช่ใช่โอเคให้น้องไปพักผ่อนเนาะอืมอืออือโอเคคุยอันเทแม่บายเคยา see you next time see oh, you next time home. thank you thank you thank, thank you. you goodbye i understand i understand, understand thank you okay okay thank you thank you okay. goodbye <laughs>